สบายดีเด้อพี่น้องสุขูสุคนเด้อ กล้วยสะอึ่งกะสุกบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็เอาไปขายแล้วบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้อง รับชมรับเบิ่งเนาะ นี่ก็ เอาออกจากฟุยแน่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งเอามาใส่กระตาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง แล้วก็ มันก็ใส่ตารถจักรนะมันสุกแห้งยามมันเละพี่น้อง อยู่ในพุยอีกยังครึ่งหนึ่งพี่น้อง สิใส่กระตาเบื้องนั้นพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งพี่น้อง ตอนเช้าเช้า แล้วแล้วพี่น้องแล้วกระตาแล้วพี่น้อง ใส่กระตาแล้วหมดแล้วอีกกล้วยสามหวียังบ่สุกพี่น้อง แล้วก็เอาผักเอามีขึ้นขายพี่น้องวันนี้ไปไปพอกันอยู่ตลาด มาฮอดตลาดแล้ว มีกล้วย พ่อค้าก็ยังบ่ทันเบิด มักแข้ง ปีพี่น้อง ซื้อใหม่เด้อในปี ไข่มดแดงก็มี หน่อไม้ก็มีพี่น้อง สลัดแก้ว เออบ่แม่นสลัดไข่ Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขนาดกระสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ บ่มี โชคดีแล้วบ่มีโชคหายโชคดีแล้วบ่มีโชคหายอายุหลายหลาย ให้กัน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you เป้าไว้ก็ ด้วย
อายุยืนยาว
ใหญ่ใหญ่ให้สูงใหญ่ยาว สาวอาจารย์อ่อนซอน เป้าเป้าลูกเป้า เอ้ยใหญ่สูงนั่นสูงนั่นสูงใหญ่ใหญ่สูงใหญ่สูงใหญ่สูง
Happy birthday to you. Happy birthday to
มาแล้วมาแล้ว
you. Happy birthday to you.
เอ้ยเห็นปะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. เออกินกิน